อันนี้เพื่อนเจ้าบ่าวใช่ไหมครับ เพื่อนเจ้าสาว
ค่ะ
เพื่อนเจ้าสาวที่
ค่ะ
อันนี้ตัวเมียตัวแม่หรือตัวผู้
อึ่งยางอึ่งยางค่ะอึ่งยางสังเกตที่ยาง
เอาใส่เลยครับ ใส่เลยครับ
ต้นอ้อยนะคะ
ตามประเพณี
ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคล
การแต่งงานประเพณีสู่ขอแบบอีสานบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ได้15 ล้านแต่ว่า20 ล้านอย่างนี้ครับโอ้ยข่อยเบาได้หลายประเดี๋ยวมันจะว่าอีกแล้วครับ โอ้เสียงดีเนาะกองยาวเนี่ยแล้วนะครับแสนรักเมืองโคราชแล้วก็พบกับศิลปินลูกแพรอุไรพรจากวงเสียงอีสาน ขบวนสาวบ้านแจ้อีกพี่เก้าเด้อปีเนี่ยเด้ออาจารย์เด้อ ครับโอ้โหเยอะพอสมควรครับ
ค่ะก็เป็นลูกหลานของชาวตำบลหนองข่าของพวกเรานะคะที่มาร่วมเดินขบวนในวันนี้นะคะ
มาเต็มเลยครับ ลูก รวมกันเป็นหนึ่งเดียวในตำบลหนองข่า
เป็นขบวนที่ยาวนะเนื่องจากว่า7 โรงเรียน
7 โรงเรียน
รวมการในพื้นที่ด้วยก็ขอให้ทุกท่านนะเตรียมความพร้อมต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิแล้วก็รอที่จะต่อด้วยนะคะการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการในระดับจังหวัดระดับอำเภอนะคะแล้วก็ผู้บริหาร
สำหรับขบวนของกลุ่มโรงเรียนตำบลหนองข่าประกอบไปด้วยนักเรียนประมาณ100กว่าชีวิตนะครับ อันแบบยุในแม่นยังลูก ครับโอ้ยมันซอยเจ้าบ่าวสิเนี่ย
มาสมทบนะ
หาเงิน สมทบได้ยินข่าวว่าเจ้าบ่าว15 ล้านนะลูก
มาสมทบร่วมกับเจ้าบ่าวเป็นทั้งเงินสดและก็ทองคำท่านเลขาชุนีนะคะก็ขอบพระคุณนะคะจัดมาอย่างสวยงามเลยค่ะ
หนึ่งเดียวในโลกในโลกมีหนึ่งเดียว
ค่ะบ้านมาเลยนะคะ
250นะครับวันนี้เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
ใจใหญ่จริงๆเลยค่ะท่านสมาชิกแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ส่วนค่าสินสอดนั้นนะครับ ที่ได้รับจากพี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้ก็ถือว่าเอาไปเป็นกองทุนให้กับอึ่งกบเขียดครับผมนะขอบคุณมากครับผม
ละเอียดขนาดเพิ่งกระบวนที่สองเองนะครับเนี่ย
ค่ะ
กระบวนที่สองคือกลุ่มโรงเรียนยังไม่หมดเลยครับยังไม่หมดเลย
เด็กและเยาวชน
กรรมวันนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรบ้างครับ
พระ นักพัฒนาแล้วก็พระนักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
คืออย่างนี้นะครับ อบตหนองคาตำบลหนองคาอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินั้นครับจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็เพื่อว่าหนึ่งเป็นการให้ชุมชนเนี่ยได้รักอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ว่าอึ่งกบเขียดมันจะสูญพันธุ์แล้วนะครับ
เอามวนนะครับพี่น้องครับมวน
ก็เลยบอกว่า
วันนี้มวนเป็นงานกินดองงานกินดอง
จะทำอย่างไรให้ชุมชน ได้รักธรรมชาติ แล้วก็ขอให้เขาขยายแพร่พันธุ์ตลอดไปครับ
ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการ
ครับตอนนี้จัดขึ้นติดต่อกี่ปีแล้ว
จัดมาแล้วเป็นครั้งที่ 8 ปีแล้วครับผม
ระดับอำเภอระดับจังหวัด ท่านก็
ในฐานะผมเป็นนายกนายสิงห์มริชาก็จะขอจัดไปเรื่อยครับผม
เริ่มทยอยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ครับ
ในเรื่องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับผม
หนึ่งเดียวในโลกในโลกมีหนึ่งเดียว
โดยเฉพาะการจับช่วงวางไข่ใช่ไหมครับ
โครงการคืนความรักสู่ธรรมชาติ
ช่วงวางไข่คือช่วง ฤดูฝนนะครับ
ค่ะในวันนี้นะคะ
แล้วก็ส่วนมากชุมชนเนี่ยจะไม่รู้เรื่องการอนุรักษ์
กิจกรรมการเดินประกวดขบวนก็จะมีการตัดสินโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ
คือหมายถึงว่าถ้าเขา ออกไข่มาปั๊บก็ถึงเวลาเป็นลูกออสมาก็
ก็จะได้มีการมอบรางวัลในช่วงภาคบ่ายด้วยนะคะ
จับกินหมดอย่างเงี้ย อันนี้เรารณรงค์มากที่สุดในตำบลหนองข่าครับ
คณะกรรมการจะตัดสินตามหลักเกณฑ์